สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา พี่น้องเราผู้ชม ทำน้ำยานะครับ น้ำยากะทิ โคราชนะครับ น้ำยากะทิโคราชเป็นน้ำยาปลาร้าทรงเครื่องนะครับ ก็เครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย กระชายครับกระชาย หอมหัวแดง ข่า ตะไคร้ กระเทียม พริกแกง ใบมะกรูด รากผักชีหรือ ใช้ ยี่หร่าแทนนะครับยี่หร่าแทนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของน้ำยาขนมจีน สูตรโคราชนะครับ สูตรไทยโคราชหรือไทยเด้งนะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ เป็นน้ำยาปลาไทยโคราชนะครับ ขั้นต่อไปของการทำปลาร้าไทยเด้งปลาร้าโคราชนะครับ ก็คือต้มน้ำนะครับ ใส่ ข่าลงไปนะครับ แล้วก็ พริกแห้งครับพริกแห้งแล้วก็ผักชีนะครับผักชี แล้วก็เติม ปลาร้าลงไป1ถ้วยนะครับเติมปลาร้าลงไป1ถ้วย แล้วก็จะต้มเอาไว้นะครับ ต้มเอาไว้ ให้เดือดนะครับ อันดับต่อไปก็นำเครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปในน้ำนะครับ เทลงไปในน้ำที่เรากำลังต้มครับ ต้มน้ำจนเดือดนะครับ จนน้ำจนเดือดอันดับต่อไปก็จะ นำ ปลา ซึ่งวันนี้จะเป็นปลานิลนะครับ น้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมนะครับ ใส่ปลานะครับ เอาปลานิลลงไปต้มนะครับ ปลานิลลงไปต้มทั้งตัว นะครับ ต้มจนกว่าจะสุกนะครับ ต้มสุกแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้เย็นสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ได้ นำ ทำสะดวกนะครับ เทน้ำต้มนะครับ เทน้ำต้มลงไปกรองนะครับกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะนำไปตำ ให้เข้ากับเนื้อปลานะครับ แยกเอากระชายออกนะครับ กระชายที่ต้มในหม้อแยกออกเพื่อที่จะ ตำใส่กับพริกแกงนะครับตำใส่กับพริกแกง อันนี้เครื่องปรุงทั้งหมดที่เรา กรอง นะครับ ที่กรองเสร็จเรียบร้อยก็จะไปนำไปใส่ครก เพื่อที่จะ ตำให้ละเอียดแล้วก็มา กรองใส่น้ำปลาร้าอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องต้มนะครับ ก็จะนำมาใส่ครกนะครับนำใส่ครกเพื่อที่จะตำครับ ตำเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับตำเครื่องปรุง รวมกันทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ นำเครื่องปรุงที่เราตำเสร็จแล้วเทใส่น้ำปลาร้าที่ต้มไว้แล้วก็คน ให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำมากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนำมากรองอีกครั้งหนึ่ง กำลังกรองนะครับ นำกระชายนะครับที่เราต้ม ใส่กับเครื่องปรุงแยกจากเครื่องปรุง มาตำให้ละเอียดครับ ใส่ พริกแกงลงไปนะครับใส่พริกแกงลงไป กับกระชายแล้วก็จะตำให้เข้ากันครับ ขั้นต่อไปครับแกะเนื้อปลานิลที่เราต้มใส่กับน้ำปลาร้านะครับ ตำเข้ากับพริกแกงกระชายนะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมนะครับส่วนผสมที่ตำเนื้อปลากับพริกแกงแล้วก็กระชายต้มนะครับกระชายต้มสุกแล้วนะครับ ขั้นต่อไปครับ ตั้งหม้อแล้วก็เทน้ำกะทินะครับเทน้ำกะทิลงไปนะครับ เทน้ำกะทิลงไป แล้วก็เคี่ยวให้แตกมันนะครับ นี่คือน้ำกะทินะครับน้ำหนักก็ใช้ตาม น้ำหนักของปลานะครับน้ำหนักของปลาที่ทำน้ำยาขนมจีนนะครับ ที่แตกมันเสร็จนะครับก็นำ เนื้อปลาที่ตำใส่กับพริกแกงกระชายนะครับมาเทลงไปนะครับมาเทลงไป เสร็จแล้วนะครับ เทเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วต้มไว้ประมาณ15นาทีนะครับ15นาที ต่อไปครับนำน้ำแกงนะครับน้ำแกงที่ต้มใส่กับปลาร้ามาเทลงไปนะครับมาเทลง ไปในหม้อกะทินะครับ ตอนนี้ก็เทลงไปนะครับเทลงไปในหม้อกะทิครับ ก็จะต้มให้เดือดนะครับต้มให้เดือด ถ้าแล้วก็ชิมนะครับชิมถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ชิมถ้ามีรสเค็มไปเราก็เติมน้ำนะครับ ถ้าหากว่าพอดีเราก็ไม่ต้องเติมนะครับ ครับปิดฝาต้มไว้ให้เดือดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนมจีนน้ำยาไทยโคราชนะครับ หรือว่าไทยเด้งนะครับ คุณแม่จอยนะครับ ท่านสอนผมมาตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้ก็น้ำยาขนมจีนแตกมันน่ารับประทานมาก ขนมจีนน้ำยาหนึ่งหม้อนี้ขนาดที่ทำนั้นใช้กับขนมจีน 5-10 กิโลนะครับ ผักก็เตรียมไว้นะครับ มีกะหล่ำปี ใบชะพลู ผักชีลาว ยอดแมงลัก ปลีกล้วยนะครับ หั่น ถั่วลิสงหั่น ถั่วพูหั่นนะครับ สะระแหน่นะครับ อันนี้เป็นผักที่เตรียมไว้รับประทานกับขนมจีน น่ารับประทานมากครับ น่ารับประทานมาก ถึง ขอบคุณครับ ติดตามรายการอาหารอีสานบ้านเรา อีสานบ้านเฮาต่อไปครับ